การทำการเกษตรในพื้นที่ลาดชันมีข้อจำกัดในด้านภูมิศาสตร์เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นความลาดชันของพื้นที่ที่ส่งผลให้เกิดการกัดเซาะพังทลายของหน้าดิน กระแสลมรุนแรงในบางฤดูกาล ปัญหาการขาดแคลนน้ำใช้เพื่อการเกษตร ตลอดจนการจัดการพื้นที่ที่ลาดชันที่ต้องมีการวางแผน เพื่อให้สามารถทำการเพาะปลูกได้อย่างคุ้มค่า ด้วยเหตุนี้กรมพัฒนาที่ดินจึงได้นำระบบอนุรักษ์มาใช้ในพื้นที่หมู่บ้านนอแล อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้เกษตรกรสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน
กรมพัฒนาที่ดินเข้ามาทำที่นี่ก็คือเริ่มตั้งแต่การ ทำแนวเบนซ์นะครับทำขั้นบันไดเสร็จปั๊บก็จะวางระบบน้ำที่อยู่ภายในแปลงแล้วก็ติดมิเตอร์สำหรับเรื่องของการใช้น้ำเช็คปริมาณการใช้น้ำของเกษตรกรแล้วก็มาดูแลในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักครับที่นี่เราจะแบ่งพื้นที่การเกษตรพื้นที่ป่าพื้นที่ต้นน้ำลำธารเนี่ยออกจากกันชัดเจนซึ่งส่วนหนึ่งเราจะมีในเรื่องของเขตแดนที่ชัดเจนครับอย่างตรงนี้เราสังเกตว่าตรงที่สูงที่สุดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นป่าถัดลงจากป่าที่เป็นป่าธรรมชาติแล้วก็จะเป็นป่าชาวบ้านซึ่งป่าชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านสามารถที่จะตัดไม้ตัดอะไรไปใช้ประโยชน์ได้แล้วเราก็จัดสรรพื้นที่สำหรับ1ครอบครัวเนี่ย1ไร่แล้วก็ทำการเกษตรแบบประณีตซึ่งสามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็ ทำให้เขาเนี่ย ดำรงชีวิตอยู่ได้
โดยระบบอนุรักษ์จะเริ่มตั้งแต่การสำรวจพื้นที่ลาดชัน เพื่อวัดระยะการทำขั้นบันได ให้ได้พื้นที่เพาะปลูกในแนวราบมากที่สุด และเหมาะสมกับความลาดชันของพื้นที่ เพื่อป้องกันการพังทลายของขั้นบันได และจะมีการจัดสรรพื้นที่เพาะปลูกให้เกษตรกรในพื้นที่อย่างเท่าเทียมกัน โดยจะมีการวางแผนสำหรับระบบการขนส่งผลผลิตด้วย เพื่อให้รถยนต์สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้ทั่วถึง โดยสูญเสียพื้นที่การเพาะปลูกน้อยที่สุด
ก็ส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการชะล้างของหน้าดินนะครับแล้วก็การพังทลายของดินนะครับ ซึ่งพอเราทำเป็นขั้นบันไดเนี่ยครับแล้วมีแนวหญ้าแฝกในการป้องกันการชะล้างของหน้าดินหรือว่าของธาตุอาหารต่างๆที่จะลงไปในลำห้วยซึ่งเมื่อกี้เราจะเห็นลำห้วยที่อยู่ข้างล่างซึ่งถ้าไม่มีแนวอนุรักษ์ตัวนี้นะครับทั้งดินทั้งอะไรก็จะไหลลงไปสู่ลำห้วยหมดเลยก็คือเกษตรกรเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกับทั้งป่าแล้วก็เรื่องของน้ำของดินอะไรต่างๆคือทุกอย่างจะเอื้ออำนวยซึ่งกันและกันทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นที่เราเห็นแนวต้นไม้ที่เป็นป่าชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็สามารถที่จะตัดมาทำในเรื่องของโรงเรือนปลูกผักส่วนในเรื่องของแนวแฝกชาวบ้านก็สามารถที่จะตัดใบแฝกมาคุมแปลงเพื่อป้องกันความชื้นอะไรต่างๆนะครับรักษาความชื้นแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือสามารถเป็นปุ๋ยลงไปในดินได้ครับสำหรับใบแฝก
ระบบอนุรักษ์ยังรวมไปถึงการวางแผนการปลูกพืช ที่จะดูจากปริมาณน้ำที่มีว่าควรปลูกพืชชนิดใดในช่วงเวลาใด และจะใช้พื้นที่เพาะปลูกเท่าไหร่ เพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนน้ำใช้ในการเพาะปลูก และป้องกันผลผลิตล้นตลาดทำให้เกษตรกรได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า และมีรายได้เท่าเทียมกัน นอกจากการอนุรักษ์ดินและน้ำจะทำให้เกษตรกรสามารถทำการเกษตรร่วมกันได้อย่างเป็นระบบแล้ว การเพาะปลูกพืชทุกชนิดในระบบอนุรักษ์ยังเป็นเกษตรอินทรีย์ เน้นการปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อลดต้นทุนและพึ่งพาตนเอง เพื่อให้ผลผลิตที่ได้มีมาตรฐานเดียวกัน ระบบอนุรักษ์ถือเป็นต้นแบบของการเกษตรรูปแบบใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีการจัดการอย่างเป็นระบบกับเกษตรอินทรีย์ ที่ทำให้เกษตรกรสามารถอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างกลมกลืน ถือเป็นการพึ่งพากันระหว่างมนุษย์และธรรมชาติได้อย่างลงตัว